ในลายมือเราเนี่ยทุกคนจะมีเส้นเสียนะคะ
ครับ
แต่ว่าเส้นเสียที่ซ่อมได้ อาจารย์จะพยายามซ่อมให้
อืม
การสักแก้ไขเส้นเสียคืออาจารย์จะขีดเส้นเล็กๆนะคะขนาดไม่เกินหนึ่งเซน
ครับ
ไปวางตำแหน่งเส้นเสียนะคะเพื่อให้ลดทอนเรื่องเสียให้เป็นเรื่องที่ดีขึ้นบุคคลคนนี้ค่ะไม่เคยได้ขึ้นตำแหน่งเป็นผู้จัดการสักที
ครับ อ้อ ครับอาจารย์ อ๋อ
พอผู้จัดการลาออกก็หาผู้จัดการใหม่มา
คนใหม่มาโอ้
ใช่ พอไปดูลายมือแล้วเนี่ยเขามีเกาะที่เส้นวาสนา
ครับอาจารย์
อันนี้คือการโดนกลั่นแกล้ง
อ้าว เหรอครับ โอ้
อ่ะ อ่ะ เราจะแก้อย่างไร
ครับ
อาจารย์ต่อเกาะขึ้น ต่อเส้นวาสนาขึ้นไปให้
ต่อเส้น ครับผม
อันนี้คือการเจริญเติบโตหน้าที่การงาน
อืม
และต่อเส้นคุมกำลัง
อื
อ่า
ม
หลังจากนั้นเนี่ยสักไปประมาณปีหนึ่งนะ ตอนนี้เป็นผู้จัดการละ
เป็นผู้จัดการแล้ว
อืม เพราะฉะนั้นอันนี้คือการช่วยเขา
อันเส้นต่อมาครับอาจารย์
อ่ะ
อันนี้ครับอาจารย์
เส้นเนี้ย
ครับ
อ่า เป็นนายทหารท่านหนึ่ง แล้วก็เป็นพันเอกมานานมาก
อา ครับผม
เขาอยากขึ้นนายพลน่ะ
ครับ
อืม อาจารย์ก็มาเสริมนะคะ
ครับ
ต่อเส้นวาสนา
อ๋อ
อ่า
เส้นวาสนาขึ้นไป
ต่อเส้นพุทธ
ครับ อ๋อ ต่อเส้นพุทธด้วย
และศักดิ์สมผุด
ครับ
ตำแหน่งพระรหัสผู้ใหญ่เมตตา
ครับ
ตำแหน่งเสาเจริญรุ่งเรืองในการงาน
ครับอาจารย์
นะคะ อีกตำแหน่งหนึ่งอาจารย์ให้อะไร
อันนี้
ให้อาทิตย์
ให้อาทิตย์อา
มีความโชคดี
อ๋อ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ให้แก้ด้วย แล้วก็สักด้วย
สักด้วย
ตอนนี้เป็นนายพลแล้วนะ
โอ้โฮขึ้นพลตรีไปแล้วครับผม
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ อ่าเป็นนายพลไปแล้ว